นางเหมียวครับ กินข้าวกับปลาทูครับ อันนี้มีสองตัว มีสองตัว ตัวนี้เป็น เป็นลูกครับ ตัวนั้นเป็นตัวแม่ครับ มันไม่กิน ให้ลูกกินก่อนครับ ให้ลูกกินก่อน ลูกกินเสร็จแล้วจะมากิน แสดงว่าแม่รักลูกจริงๆ วิถีชีวิตครับ อือ ฝุ่นจัง ฟ้า ฝุ่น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  ครับขอบคุณครับ